สวัสดีครับกับผมนายชโยลงศรีสุธรรม นักเรียนชั้นคอ 63/1 วันนี้จะมานำเสนอ บริเวณของวิทยาลัยอาชีวะ โดยเฉพาะพื้นที่โรงอาหารครับผม
Come on boy อย่างโซนตรงนี้จะเป็นโซนนั่งของ การกินอาหารอยู่หน้าห้องน้ำนะครับผม ส่วนทางด้านโซนนี้ก็จะเป็นตรงที่สามารถเอาถ้วยจานมาวางไว้ได้เลยนะครับผม โซนนี้จะเป็นโซนอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมนายธิติวุฒิ ทิงโคตรครับผม วันนี้ผมจะมาดูโซน ขาย อาหารขายของกินเล่นครับผม จะมีขายร้านขายผลไม้ร้านขายลูกชิ้นนะครับ อยู่โซนนี้หมดแล้วก็ ยาวไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมจะเป็นร้านขายน้ำที่ขายดีที่สุดแล้วในโรงเรียนเพราะว่ามีร้านเดียวครับผม โซนทางด้านนั้นนะครับ ผมไปดูต่อไปเลยครับ
Come on ไป
แล้วฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็น ร้านอาหารของ นักศึกษาทุกคนนะครับ และของครูด้วยนะครับ เป็นมีหลายร้านนะครับ และที่นั่งตรงนี้นะครับ จะเป็น ที่นั่งสำหรับ นักศึกษาทุกคนนะครับและนี่ก็เป็นที่นั่งครูด้วยนะครับ มีให้เลือก เยอะเลยนะครับ แต่ ตอนเที่ยงก็คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องต่อคิวนิดนึงนะครับ
ครับผม
ต่อไปนะครับ จะเป็นคิวของนักครินทร์นะครับ
สวัสดีครับ อันนี้จะมีเป็นห้องรับแขกนะครับ เป็นห้องเสาวรสนะครับผมไปรับแขกผู้อำนวยการนะครับ ซึ่งทางนี้ขึ้นจะเป็นห้อง หอแก่นธรรมนะครับ ผมเอาไว้ประชุมกัน อันนี้นะครับจะเป็นห้องดนตรีของวิไลเรานะครับ เอาไว้ให้ผู้ที่สนใจมา ศึกษาเล่าเรียนได้ครับผม
สวัสดีครับผมนายชนภัทรสองเขาครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็น ลานจอดรถของวิไลนะครับ ซึ่งจะเป็น โซนที่จอดรถของอาจารย์นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ถัดมานี้นะครับ ที่จอดรถของนักเรียนนักศึกษา นะครับ ของเรานะครับ แล้วก็จะมี เป็น ห้องปอตรีอยู่ข้างบน กับ ครัวนะฮะของ โรงอาหารเรา ก็ประมาณนี้ครับ วิไลของเรา ครับผม